กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเจอกัน วันที่ 9 เดือนมกราคม 2564 นะครับ ก้าวแรก วันนี้ก็เป็นวันเสาร์น่าจะเป็น วันเด็กหรือเปล่านะครับก็ หรืออาจจะไม่ใช่นะครับ ก็เป็นวันที่ 9 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ 9 9 เดินไปอย่าง มีแต่ความโชคดีนะครับสำหรับก้าวแรกนะครับของต้นปีนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความโชคดีครับ วันนี้ก็มาเจอกัน นะครับสำหรับช่องทรัพย์เทวดานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะได้รับข่าวสาร อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ไม่พลาดคลิปนะครับผม วันนี้แอดก็จะมาตามตัวเลข มงคลให้ FC ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ รอติดตามรับชมนะครับผม สำหรับตัวเลขมงคลวันนี้นะครับผม อันนี้ก็แอดก็อยู่ที่หน้าศาลปู่ดำสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็อากาศหนาวนะครับผมอากาศหนาวมากนะครับวันนี้ ตอนนี้ ที่ศาลปู่ดำก็ไม่มีใครมานะครับวันนี้ก็มีแอดคนเดียวนะครับ อากาศหนาวมากครับวันนี้ ก็รักษาสุขภาพนะครับ ขอให้วันนี้ ขอให้ทุกท่าน นะครับมีแต่ความโชคดีนะครับวันนี้แอดก็จะ หาตัวเลขมงคลให้นะครับ เป็นแนวทางสำหรับวันนี้นะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอฝากด้วยนะครับสำหรับ ใครที่อยากได้ตัวเลขมงคลนะครับวันนี้แอด มีเลขมงคลเด็ดๆมาฝากครับ จาก ผู้ที่เคยมาส่ง หรือว่ามา ขอโชค จากปู่ดำที่เคยให้แนวทาง เลขมงคลนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มานะครับก็ติดภารกิจครับ แต่ก็มีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมนะครับจากความฝันนะครับเดี๋ยวแอดจะ ไป รายงานให้ทราบนะครับสำหรับตัวเลขว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ สำหรับตัวเลขมงคลเมื่อวานนะครับ ไม่ทราบว่าใครมีโชคบ้างหรือเปล่าเนาะครับ เมื่อวานนะครับที่ตอนไลฟ์สด นะครับที่ตอนไลฟ์สด ที่ถาม เป็นตัวเลขมงคลที่จุดธูปนะครับที่จุดธูปได้642นะครับ ได้642ที่แอดบอกว่าเป็นตัวเลขมงคลเมื่อวาน ไม่ทราบว่าใครมีโชคบ้างหรือเปล่า นะครับ ที่จุดธูปขอตัวเลขมงคลแล้วก็ เป็นความฝันของแม่มะลิเมื่อวานเนาะ ที่เป็นความฝันของแม่มะลิแม่มะลิก็ตี แปล ความฝันออกมาเป็น6 2 6 2 4 7 2 4เนาะ ที่แม่มะลิแปลตัวเลขออกมาแล้วก็จุดธูปขอโชคฮานอยเมื่อวานก็เป็น642เนาะถ้าใครไปตัดเล่น ก็จะมีโชคเนาะก็จะมีโชค แต่เป็นคลิป พอดีเป็นคลิปแอดก็ได้จดไว้นะครับแล้วก็ได้ลงคลิปไป แต่พอดี เครื่องโทรศัพท์มีปัญหา นะ เครื่องโทรศัพท์มีปัญหาคือโหลดคลิปไม่ได้สักที จนถึงเวลา 5 โมงเย็นแอดก็กดเข้าไปดูเอ๊ะทำไมมันไม่ได้สักที เนาะ พอดีแอดก็ลบออกใหม่แล้วก็ลงใหม่ถึงได้นะครับ พอดีเมื่อวานแอดก็ได้ลงตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงก็ไม่เสร็จสักที ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร แอดก็เลยไปลบออกแล้วก็ลงใหม่เลยไม่ทันเวลาเนาะที่เป็นคลิป แต่ตอนที่ไลฟ์สดแอดก็บอกว่า คุณพ่อสุพจน์ก็ไปจุดธูปได้624ได้624ก็มาตรงกับความฝันที่แม่มะลิได้แปลเป็นตัวเลขความฝันออกมาเป็น642 742เนาะถ้าใครไปตัดเล่น642ก็จะ ได้6226เมื่อวานสำหรับตัวเลขมงคลฮานอย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดก็จะมี ตัวเลขมงคลมาฝาก FC นะครับ จากความฝัน นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวแอดจะให้ดูที่แอดได้เขียนไว้เมื่อวานนะครับ ที่ได้ลงเป็นคลิปไปนะครับ ที่ลงเป็นคลิปไปนะครับสำหรับ ชุดนี้นะครับ คงจำกันได้นะครับ แอดก็ได้ลงชุดนี้ลงไปนะครับก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็เข้า6226อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลขทะเบียนรถของพ่อสุพจน์ก็เข้านะครับเมื่อวานเข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับสำหรับเลขทะเบียนรถพ่อสุพจน์ แล้วก็มี60ด้วยนะครับมี60แล้วก็มี3ตัว726นะครับที่เข้าฮานอยเมื่อวาน แต่ไม่รู้รอบไหนนะ ก็จำได้ประมาณนี้ครับ ที่เมื่อวานถ้าใครรู้ก็คิดว่าคงจะนึกออกนะครับตอนที่แอดได้ไลฟ์สด แอดก็บอกว่านี่ทะเบียนรถของพ่อสุพจน์นะครับให้ระวังเพราะว่ามันเข้ามา2วันติด นะครับเลยเข้าไป3วันซ้อนเลยนะครับสำหรับตัวเลข ทะเบียนรถของพ่อสุพจน์ที่ขับมาของแม่มะลินะครับ ที่ขับมาที่วัดนะครับแล้วก็มานอนที่วัดนะครับผม ปรากฏว่าทะเบียนรถ ของพ่อออกทั้ง3วันเลยครับท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆครับ แล้วก็พอดีเมื่อวาน ก่อนเนาะ ก็ที่ว่า ผู้ที่เคยมานั่งขอโชคฮานอยให้ โชคมงคลเลขมงคลให้นะครับ แต่ก่อนนะครับ ก็ฝันว่าฝันเกี่ยวกับพ่อสุพจน์ ฝันเห็นคุณพ่อสุพจน์กับคุณแม่มะลินะครับ ก็เลยมาถามอายุคุณพ่อสุพจน์ อายุของพ่อสุพจน์ก็75ก็มีบ้านเลขที่15แล้วก็มีหมู่13เนาะที่ฝันวันแรกอะ ที่ฝันวันแรก วันนั้นก็ หวยฮานอยก็ออก13เนาะออก13แล้วก็หมายเลขทะเบียนรถด้วย หมายเลขทะเบียนรถก็60วันนั้นมันจะออก วันนั้นที่ออกก็คือ26แล้วก็60หรือ60แล้วก็13ประมาณนี้แหละ เนาะ แล้วเมื่อวานก็มาออกอีกครับ เมื่อวานก็มาออกเป็นอายุของพ่อสุพจน์นะครับ เป็นอายุของพ่อสุพจน์75แล้วก็มาออกทะเบียนรถอีกครับ60ทะเบียนรถก็ออกทั้ง3ตัวเลยครับ726เลยครับท่านผู้ชม เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับ แต่ถ้าใคร จำหมายเลขทะเบียนรถที่แอด ลงตอนไลฟ์สดได้ก็ คงจะนึกออกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าใครไม่ถูกก็เดี๋ยวตามวันนี้ครับผมเดี๋ยวตามวันนี้เพราะว่า ก็ได้ฝันอีกแล้วครับ เมื่อวานก็ฝัน เมื่อวันก่อนก็ฝันเห็น ผู้ใหญ่บ้านอะไรประมาณนี้แล้ว เขาบอกว่าชอบออกทะเบียนบ้านนะครับชอบออกหมายเลข ทะเบียนบ้าน ประมาณนี้ครับพอดีหมายเลขทะเบียนบ้าน18หรือ81นะครับเมื่อวานก็ออก81แล้วเมื่อคืนก็ได้ฝันเห็นเป็น อีกคนหนึ่งนะครับอีกเป็นคนหนึ่งนะครับ ทะเบียนบ้านก็35ครับทะเบียนบ้าน ก็คิดว่าน่าจะ เป็นผู้ที่ความฝันแม่นมากนะครับความฝัน สำหรับปู่นะครับร่างของปู่ฤาษีนี้นะครับ ที่เคยมานั่งขอ โชคจากปู่ดำหรือ ที่เคยให้ตัวเลขมงคล นะครับ ที่แม่นๆนะครับ วันนี้แอดก็จะนำตัวเลขมงคลชุดนี้ มาฝาก FC ครับสำหรับความฝันของ ร่างปู่ฤาษีนะครับ ร่างปู่ฤาษีที่ฝันแม่นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขมงคลที่ น่าติดตามดูนะครับที่น่าติดตามนะครับ เพราะว่า แกก็ฝันแม่นนะครับเพราะว่าฝันทีไรก็ออกนะครับ ก็น่าเป็นที่น่าติดตามดูนะครับเดี๋ยวแอดก็จะให้ชมดูนะครับผมท่านผู้ชม ก็ฝากไว้ให้พิจารณาดูนะครับก็เป็นความฝันแบ่งปันนะครับเป็นความฝันแบ่งปันจาก ผู้ที่ฝันแม่นอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ของฮานอยนะครับหรือเลขมงคลแต่ละวันนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับผมความฝันนะครับ ส่วนหมายเลขทะเบียนบ้านนะครับผมหมายเลขทะเบียนบ้านก็35ครับผม35แล้วก็มี เลขทะเบียนรถมาฝากนะครับเลขทะเบียนรถน่าจะเป็น3991ประมาณนี้นะครับแอดก็ได้ตัดตัวเลขออกมาเป็น นะครับ35 39 91นะครับแล้วก็31แล้วก็99นะครับ อีกตัวหนึ่งที่กันไว้ก็คือ36นะครับเผื่อเลข9กลายเป็นเลข6นะครับท่านผู้ชม ก็มีประมาณนี้ครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผม วันนี้ถือว่าไม่เยอะก็เป็นที่น่าติดตามดูนะครับ เป็นที่น่าติดตามดูเป็นแนวทางสำหรับวันนี้นะครับเป็นเลขมงคลวันนี้ด้วยนะครับผมท่านผู้ชม ก็บอกว่านะครับได้ฝันเห็นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ ไม่รู้ว่าอายุ35หรือ53ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมายเลขทะเบียนรถ ก็3991นะครับเพราะว่า ก็เคยได้ฝันเห็น เที่ยวก่อนก็ออกนะครับ ก็ออกนะครับผม เคยบอกว่า ก็เคยฝันเห็นคนนี้นะครับแล้วก็ออกหมายเลขทะเบียนรถด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นการแบ่งปันตัวเลขความฝันแม่นๆนะครับ จากร่างปู่ฤษีนะครับที่เคยมาขอโชค เลขมงคลให้ แต่ก่อนที่แอดเคยได้ลงไปนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาเพราะว่าติดภารกิจในการทำงานอยู่นะครับผม แต่วันที่ 16 นี้ ก็จะมา ขอโชคให้นะครับสำหรับตอนเช้านะครับวันที่ 16 นี้นะครับผม อันนี้ก็ฝากให้เป็นแนวทาง วันที่ 9 นะครับผมมกราคม 2564 นะครับวันนี้นะครับผม เป็นตัวเลขมงคล นะครับผม ตัวที่แอดได้ ดอกจันไว้ก็ถือว่าน่าจะเน้นหน่อยนะครับ น่าจะเน้น เพราะว่าเป็นอายุแล้วก็เป็นทะเบียนรถนะครับเป็นทะเบียนรถนะครับ นะครับ ก็คิดว่าคงประมาณนี้ครับสำหรับตัวเลขมงคลนะครับ แอดก็ขอฝากไว้ให้พิจารณานะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือในการเสี่ยงโชคนะครับ แอดก็ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความโชคดีครับ วันนี้ขอให้มีโชคลาภ ในตัวเลขมงคลวันนี้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบัญชีของพระอาจารย์บุญถมนะครับ ที่จะร่วมสร้างวิหารปู่ดำหรือใคร อยากจะทำบุญอะไรนะครับหรือมีโชคลาภอยากจะ โอนร่วมทำบุญให้พระอาจารย์นะครับเพื่อ ใช้จ่ายหรือว่าสร้างวิหารปู่ดำก็ บอกท่านได้นะครับหรือมีโชคลาภอยากจะ ทำบุญ ให้ท่าน นะครับ ก็ขอเชิญร่วมบัญชีนี้เลยได้เลยนะครับ ธนาคารออมสินนะครับเลขที่บัญชี 020162161 713 พระบุญถม ปุตตกะ นะครับ ส่วนเบอร์โทรของพระอาจารย์ก็ด้านล่างนะครับ 0951855277 นะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับหมายเลขบัญชี2บัญชีที่สามารถร่วมทำบุญได้นะครับ ใครอยากแจ้งชื่อ อะไรก็โทรตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ก็แคปไว้เลยนะครับสำหรับหมายเลขบัญชีทั้ง2บัญชีนี้นะครับที่จะร่วมทำบุญ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่องทรัพย์เทวดานะครับ สุดท้ายขอให้ FC ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ในคลิปนี้หรือ คลิปต่อๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หวยรัฐบาลวันที่ 17 มกราคมนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน รอติดตาม รับชมตัวเลข เด็ดๆจากช่องทรัพย์เทวดานะครับเดี๋ยวก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับ ทราบนะครับผม แล้วก็ใครที่รอ ตัวเลขความฝันของพ่อจ้ำยโสนะครับหรือพ่อสมศักดิ์ก็ พรุ่งนี้ เรามาติดตามรับชม หรือ รอดูนะครับว่าพ่อจำ จะให้ตัวเลขตัวไหนนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับแอดก็จะไลฟ์สด สัมภาษณ์คุณพ่อสมศักดิ์ให้นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ถ้าพ่อสมศักดิ์มาวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ก็ได้ยินว่าจะมาวันอาทิตย์นะครับผม วันอาทิตย์ก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขมงคลวันนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านที่ ติดตามรับชมหรือนำไปเสี่ยงโชคมีโชคลาภนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผมตัวเลขมงคล ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ขอ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ